คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็มาซัดกันแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่ได้เข้าเลยพรบก็ยังไม่เข้าร่างก็ยังไม่มีเอกสารประกอบ งบประมาณเป็นแต่เพียงว่าสำนักนโยบายและแผนเนี่ยเขาใครขอมาอย่างเช่นกรรมาธิการกิจการพัฒนาการเมืองขอมาเขาก็ให้คนผมไปเขาก็ต้อนรับขับสู้เอาเอกสารเอาเจ้าหน้าที่มาชี้แจงเพื่อความโปร่งใสของเขา
ครับ อืมอืมอืม
ผมว่าจะทำให้เสียชื่อนะ
ครับครับ
กว่าจะได้บ้านหลังนี้มันโอ้โหฝ่าด่านมากมาย การตัดสินใจไม่ใช่ว่าเป็นข่าวลือหรือข่าวไม่ลือแบบที่เราคุยกัน
ครับ
มันมีขั้นตอนในการเสนอกฎหมาย
อืม
มันมีหนังสือเล่มที่ประกอบในการพิจารณา
ฮะ
มีวาระหนึ่งซึ่งทุกพรรคการเมืองจะต้องตัดสินใจว่าจะรับหลักการพรบงบประมาณปี69 3.78 ล้านล้านนี่หรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญ โครงการใดของกระทรวงทบวงกรมทุกโครงการรวมทั้งของสภาด้วย ก็ต้องผ่านการพิจารณาโดยละเอียดนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีประโยชน์หรือว่ามากไปก็ตัด